จักรพงษ์ ณ อยุธยา ราชสกุลสำคัญ ที่เกือบจะได้เป็นพระเจ้าแผ่นดิน ต้นตระกูลของร็อกเกอร์มากความสามารถ ฮิวโก้จุลจักรจักรพงษ์ มีประวัติศาสตร์น่าสนใจ ที่หลายคนไม่รู้ สายราชสกุลวงศ์จักรพงษ์ ณ อยุธยา ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 มีความน่าสนใจอย่างยิ่ง บนหน้าประวัติศาสตร์ของประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นพระราชโอรสลำดับที่ 9 ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 สมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ ต่อมาทรงได้รับโปรดเกล้าสถาปนา เป็นสมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนพินิจประชานาถ ทรงพระราชสมภพ เมื่อวันอังคารที่ 20 กันยายน 2396 และทรงเสด็จสวรรคต เมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2453 ทรงมีพระขนิษฐาร่วมพระบรมราชชนนี3พระองค์ คือสมเด็จเจ้าฟ้าจันทรมณฑล กรมหลวงวิสุทธิกษัตริย์ สมเด็จเจ้าฟ้าจตุรนรัศมี กรมพระจักรพรรดิพงศ์สกุลจักรพันธ์ และสมเด็จเจ้าฟ้าภานุรังสีสว่างวงศ์ กรมพระยาภานุพันธ์ทุวงศ์วรนาถ ต้นราชสกุลภานุพันธ์ ก่อนพระองค์ทรงขึ้นเสวยราช ทรงมีพระราชธิดาอยู่ก่อนแล้วสองพระองค์ เมื่อสมเด็จพระปิยมหาราชเจ้า เสด็จขึ้นของราชสมบัติแล้ว ทรงมีพระราชโอรส32พระองค์ และพระราชธิดา42รวมอีก2เป็น44พระองค์ สิ้นพระชน ในพระครรภ์อีกหนึ่ง รวมทั้งสิ้น77พระองค์ เฉพาะที่ได้รับพระราชทานนามสกุลแล้ว มีทั้งสิ้น15ราชสกุล ส่วนราชสกุลจักรพงษ์ ณ อยุธยา พระองค์ต้นราชสกุล คือจอมพลสมเด็จเจ้าฟ้า กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ มีพระนามเดิมว่า สมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ ทรงเป็นพระราชโอรสลำดับที่40และเป็นลำดับที่4ในสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ ประสูติเมื่อวันเสาร์ที่3มีนาคม 2025 จอมพลสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ เป็นคนไทยพระองค์แรก ที่จบวิชาการทหารบกจากประเทศรัสเซีย ในสมัยรัชกาลที่ 5 ทรงดำรงพระยศเป็นนายพลตรีราชองครักษ์ และตำแหน่งเสนาธิการทหารบก ต่อมาในรัชกาลที่ 6 โปรดให้ทรงบัญชาการกรมทหารมหาดเล็ก และได้เลื่อนพระยศขึ้นเป็นจอมพลทหารบก โดยผลงานที่โดดเด่นของพระองค์ก็คือ ทรงก่อตั้งโรงเรียนเสนาธิการทหารบก รวมทั้งทรงบุกเบิกทางด้านกิจการการบิน ขึ้นภายในกองทัพไทย และทรงเป็นคนไทยพระองค์แรก ที่ประทับบนเครื่องบินอีกด้วย พระองค์เสด็จทิวงคตในรัชกาลที่ 6 เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2463 ณ ประเทศสิงคโปร์ สิริพระชันษาได้ 38 ปี เรื่องราวของจอมพลสมเด็จเจ้าฟ้า กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ มีความน่าสนใจ ตรงที่พระองค์ทรงเป็นพระอนุชา ในพระราชมารดาเดียวกัน กับสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 และเป็นพระเชษฐาของสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเอง เจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ ทรงเป็นรัชทายาทลำดับที่ 2 แห่งการสืบราชสันตติวงศ์ ลำดับที่ 1 คือรัชกาลที่ 6 แต่พระองค์ได้แหวกม่านของขัตติยราชประเพณีด้วยการเสกสมรสกับสุภาพสตรี เชื้อสายยูเครนจากรัสเซีย จนทำให้พระราชนก และพระราชชนนีทรงผิดหวังและกริ้วมาก พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงตรัสถามสมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงศ์ ว่าถ้ามีลูกออกมาแล้วจะให้มันเป็นอะไร สมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกราบบังคมทูล ไม่ต้องเป็นอะไรเลย ให้มันเป็นมิสเตอร์ก็ได้ ซึ่งในกาลต่อหม่อมคัทรินประสูติพระโอรส ลูกครึ่ง และมีฐานันดรเป็นหม่อมเจ้าโดยอัตโนมัติ นั่นก็คือหม่อมเจ้าพงจักร หม่อมเจ้าพงจักร ประสูติเมื่อวันเสาร์ที่ 28 มีนาคม 2451 เวลา 23:58 น.ณ ห้องแดง ภายในวังปารุตกวัน ถือเป็นบุคคลเดียว ที่ถือกำเนิดบนตำหนัก วังปารุตกวัน ด้วยเหตุที่หม่อมเจ้าพงจักร ทรงมิได้รับพระอิสริยยศ เป็นพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าดังที่ควรจะเป็น แต่พระองค์ก็เป็นที่หลงไหลให้แด่สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงยิ่งนัก แต่เดิมที่เคยกริ้ว ในพระราชโอรสมาก่อนนั้น ก็ทรงกลับตื่นเต้นและหายกริ้ว เมื่อพบกับหม่อมเจ้าพงจักร ภายหลังรัชกาลที่ 5 ได้สวรรคต ในปี 2453 หม่อมเจ้าพงจักรเพิ่งอายุเพียง2 ขวบ หลังจากนั้นไม่นาน หม่อมเจ้าพงจักรพลัดพรากจากพระมารดา ที่ไม่ได้เอ่ยคำล่ำรากัน หลังจากเกิดการหย่าร้างของพระบิดาและมารดาขึ้น ต่อจากนั้นชีวิตของหม่อมเจ้าพงจักรต้องมาเสียบุคคลซึ่งอันเป็นที่รัก ในเวลาติดๆกัน ซึ่งอีก 2-3 เดือนต่อมา สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จย่าก็มาสวรรคต ตามด้วยการที่วงคตของพระบิดา ในอีก8 เดือนต่อมา ต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระเมตตาทรงพระกรุณาโปรดเกล้า สถาปนาพระยศขึ้นเป็น พระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ เมื่อปี 2463 หลังจากที่พระบิดาที่วงคต พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทูลกระหม่อมลุง และทูลกระหม่อมอาน้อยคือรัชกาลที่ 7 ทรงวางแผนการศึกษาให้พระนัดดา ได้ศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษ เมื่อพระชันษาครบ 13 ปี โดยต้องการให้พระองค์จุลจักรพงศ์รู้จักปกครองดูแลตนเอง และทรงได้รับความควบคุมอย่างเข้มงวด จากครอบครัว ของพระยาบุรีนวราชหรือในชวนสิงหเสนี อัครราชทูตไทยประจำประเทศอังกฤษ จนสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีและปริญญาโท ทรงรับราชการเป็นนายทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ปฏิบัติหน้าที่ณสถานเอกอัครราชทูตไทยกรุงลอนดอน เมื่อพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสละราชสมบัติ ทางราชสำนัก จึงกล่าวถึงพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ ซึ่งเป็นเจ้านายพระองค์หนึ่งที่มีโอกาสจะได้เป็นพระเจ้าแผ่นดิน ต่อจากรัชกาลที่ 7 หมายถึงรัชกาลที่ 6 ทรงมีแต่พระราชธิดา พระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ทรงให้คำสัมภาษณ์กับเหตุการณ์นี้ว่า จะไม่มีใครมาเชิญฉันหรอก และถึงจะมีคนมาเชิญจริงๆฉันก็ยินดีรับไม่ได้ เพราะได้ถูกตัดออกอย่างเด็ดขาดมานานแล้ว ถ้าจะรบเร้ากันจริงๆซึ่งก็ไม่เชื่อว่าจะมีใครมารบเร้า ฉันต้องยืนยันให้มีประชามติกันเสียก่อน คำสัมภาษณ์นี้แสดงให้เห็นถึงหลักการของประชาธิปไตย ที่พระองค์ทรงเข้าใจอย่างท่องแท้ และกฎมนเทียนบาน ว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์ ที่ออกเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2467 เกี่ยวกับลำดับชั้นเชื้อพระบรมวงศ์ ซึ่งจะควรสืบราชสันตติวงศ์ได้นั้น ในหมวดที่ 5 ว่าด้วย ผู้ที่ต้องยกเว้นจากการสืบราชสันตติวงศ์ มาตรา 11 มาตรา 11 เจ้านายผู้เป็นเชื้อพระบรมราชวงศ์ ถ้าแม้ว่าเป็นผู้มีลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งกล่าวไว้ข้างล่างนี้ไซ ท่านว่าให้ยกเว้นเสียจากลำดับ สืบราชสันตติวงศ์ ลักษณะที่กล่าวนี้คือ มีพระชายาเป็นนางต่างด้าว กล่าวคือนางที่มีสัญชาติเดิมเป็นชาวประเทศอื่น นอกจากชาวไทยโดยแท้ ผนวกกับมาตรา 12 ท่านพระองค์ใด ตกอยู่ในเกณฑ์มีลักษณะบกพร่องดังกล่าวมาแล้วในมาตรา 11 แห่งกฎมนเทียนบานนี้ไซ ท่านว่าพระโอรสอีกทั้งบรรดาเชื้อสายโดยตรงของท่านพระองค์นั้น ก็ให้ยกเสียจากลำดับสืบราชสันตติวงศ์ด้วยทั้งสิ้น ซึ่งได้แก่พระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์เองและลูกหลาน อย่างไรก็ตามพระองค์ทรงขยันขันแข็งในการทรงงาน ทรงแบ่งเวลาในแต่ละวันในงานพระนิพนธ์ ไม่เพียงทรงนิพนธ์งานทางประวัติศาสตร์เป็นภาษาไทย ยังทรงภาษาต่างประเทศไว้ก็มีมาก พระองค์ทรงใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ แต่ดำรงตนไว้ซึ่งพุทธศาสนิกชน และประเพณีไทยทุกประการ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ ทรงพบหม่อมอลิซาเบธ แต่ขณะนั้นท่านตั้งพระทัย จะไม่รักสตรีต่างชาติ เนื่องจากรัชกาลที่ 7 ทรงรับสั่งผ่านทางจดหมายกำชับไว้ และจนกระทั่งหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง พระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ทรงรู้สึก เป็นอิสระจากภาระหน้าที่ตามพระราชประเพณี ได้ตัดสินพระทัยเสกสมรส กับหม่อมอลิซาเบธ ซึ่งในช่วงแรกของชีวิตหลังเสกสมรสนั้น พระองค์ทรงตั้งพระทัย ไม่ต้องการมีลูกเพราะเกรงปัญหาเกี่ยวกับราชประเพณี ซึ่งมีคำตรัสในจดหมายที่ส่งถึงหม่อมอลิซาเบธความว่า ถ้าเผื่อเราแต่งงานกัน อย่ามีลูกกันเลย เพราะเด็กที่เกิดมาหลายเชื้อชาติ จะมีปัญหาตลอด แต่แล้วภายหลังหม่อมอลิซาเบธก็ได้ตั้งครรภ์ หลังจากที่เสกสมรสมาถึง 18 ปี ก็ให้กำเนิดบุตรธิดานามว่า หม่อมราชวงศ์นริศราจักรพงศ์ ซึ่งเป็นมารดาของฮิวโก้จุลจักรจักรพงศ์ ที่คนไทยต่างรู้จักเขาในบทบาทร็อกเกอร์ และนักแสดงผู้มากความสามารถนั่นเองค่ะ